พอสุริยาจะลาลับน้องน่าจะกอบแคว มูนกกากลับแลง คืนรังนอน เรไรร้องรีดรีปานปีแก้ว ไกลคำแล้วเหนื่อยหนัก เราต้องมาพักผ่อน หันมาบอกวันตาน้องหน้าว่าอย่างอนหยุดพักก่อนตัดนวลน้องพอหรือที่จองเพลง พอเราเดินทางจากวัดว่า พอนี่หรือป่ากิววัด พอเราเดินทางจากวัดว่าป่ากิววัด แรมนิราชกลางปนา ล้วนแต่จัดมาใจ หน้าวัดครัวตั้งเจือจริงนู่หน่อยหน้ากระติงไพร จัดหน่อยใหญ่ในปนา มาล้วนแล้วแต่น่ากลัว พักผ่อนกันตรงนี้ก่อนครับพี่หนุ่ย อันนี้กับพักผ่อนก่อน ถ้าเดินทางต่อไปนี่ มันกำแล้วอันตราย ในป่านี้เจือยัง จัดรายยัง ยังครบ ยังตั้งปีจริงเออ กูก็นัดใจกล้ายาวเลยเอฟลมก็มีตาย ลาบตีงแล้วกูเอฟลม กับเอฟเออลาบแล้ว ปันเปลือ โอ้แต่เรียกตัดยาง ไปโยตุราชไปตัดยางตรงคนเมีย เอฟลมมาก ไปตึกที่นี่ กูก็ บอกว่ากำกันไอ้เมียไอเอฟไอ เอฟกบเกย เอฟกบเกยเออ ทีนี้ไอ้เมียไอเอฟไอกูนอนตั้งก้า เมียไอเอฟไอ ไปตึงกัน มือหนึ่งเมียก็กำเกย มือใจแควกไอเอฟเคียงปองตั้งหลังก็แกยังควยอยู่หนู เจ็ดทีนี้ พอได้เอฟเมียมลืมดิ ลืมเพื่อ ตึงทีนี้มันพอได้เอฟตึงมาโดยเอามือนั่นเด็ดเอฟวางมือที่กำเกยนัวมันเด็ดเอฟ ปังก็มันตุบลงบนป่วยเคียงอ่ะ โจ้โรงบ้านไล่วันกู จัดวิน นั่นเล็ดก็ไอ้องค์ใจ ไปปักป้อนจากคน เพราะว่าตอนนี้มันก็ กำแล้ว สัตว์ร้ายมากนะพี่หนุ่ยกับอะไรสัตว์ร้ายมาก อันตอนที่เราเดินมา กว่าใจเดินนำหน้าบ่เราตามหลังกัน โอ้บองล่าตัวตัวแม่โอ้ย จัดน่ากลัว ในป่านี่จริงนะมันป่าดงดิบ อันนี้ น่ากลัวใจ ไปตั้งแต่เดินเล่าเล่าไม่ได้ เราก็เตรียมปืนตรงปักป้อนกันก่อนกว่าจะไปปักป้อนกับเราจะโยกก้าวเวนยาม ไอ้กับเอ่อ กว่าใจ ถ้าอย่างนั้น บุษบามาพักผ่อนทางนี้เพคะทูลกระหม่อม อันนี้ถึงทีนี้เราก็ปักป้อนกันทีนี้จริงนะ อันนี้ปักป้อนหรือปักป้อน ไปจุดเร็วอ่ะ เล่นไปเถอะ มึงจบจริงกับการแบบนั้นโอ้กูจอยใจ กูอะไรเล่นกาเกยจัดเออกูบายบายใจนี่ นั่นเออ ร้อย ได้เล่นกาเกยจัดกับลุงดำนี่บายใจจริงนี่ นี่ตามจริงนี่จะไปนั่งบันนี้แต่จับปอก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  ปัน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  เล่นก็กี่คนตาแต่แกนะอ๋อ เจ็ดเรียงเรียงเรียง พอเรียงเจ็ด อืม จับอื่นเหลา เวียนอยู่ปานนั้น บูลูกูนั่งร้อยไต ร้อยเออ มือตับนั้นไม่ได้เลย ใช้มือตับ ตีปลางอึงกลางรุ่งปลางหมดเลยแล้วว่าลูกเต้าก็มาเลยมั้งไหม มือปีแต่แรกอึงกันเลยเดี๋ยวอึงเลยว่าเคยมาเลยก็มั่ง บางนี้อึงไม่ได้แล้ว ใช้อมมีด ปันละเมียอ่ะ แต่แรกไม่เลยบอกเคยเดินปัง เจ๊ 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 แน่นบอกว่าเคยเดินปั้นแล้วว่าปกว่าได้ เจ้าเจ้าอามาแล้วก็วีดปักเดียวปีตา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  รอยใจ วางนี่ไม่แล้ว เป่าปักเดียวพอเจ้าเจ้าเดินปั้นไอ้ก็รู้แล้วว่าเขาเป่าปี ตึงเจ้าเจ้าใจรู้นี่ว่าปีคืออะไรอ่ะ เด็กแต่หลังตีแต่ตั้มคุณแม่คุณแม่นั้นพี่เขาทำอะไร คุณเต้าก็ตอบตอบจำใจตาย พี่ก็นั่งเป่าไม้ จำไม่เป็นกูขวางไอ้ยังตั้งแม่ตั้งลูก ไอ้พอได้แต่เด็กอ่านเริ่ม อ่านได้ปวดคนมากมากเจ๊เจ๊ ว่างนี่ไหมตดปวดตังอยู่นั้น ปวดปวดปวดเจ็ดตดปวดปวดเจ็ดตดปวด ติดนี่ใจเลยพอที่นี่ปวดนี่ก็แจขึ้นแล้ว วันก้นมาตอเตที่จอยตอเตที่จอย จอย ไม่แรงเพื่อไปเพื่อเรา มือปีเรา ตอเตที่จอยตอเตที่จอย วีดไม่รอดแล้ว พอจังไอ้วีดอีตีวีดตีไม่ไม่วีดแล้ว ดันแล้ว เปลี่ยไม่เปลี่ยเปลี่ยโดราเดือนตั้งเดือน รำกันที่ตายอยู่แล้วโบโดราโบนั่งนี่เจ้าว่าเปือน เจ้าว่าเปือนเออเจ้าว่าเปือนแล้ว นี่ แต่ว่าดีใจจริงนะกูปีนี้เจ้โรงแล้ว เป็นเพื่อเจ้โรงนะแล้วนั่งเจ้โรงไม่ว่ากันเขากับจี้กับเจ้าโรงแล้ว เล็กขึ้นนิ่มแล้ว นู่กับใจไกวแล้ว นี่มาเล่นคืนนี้ก็มันก็บอกมา ตำเครื่องอื่น ปามาแต่ครึ่งว่าวอื่น ครึ่งว่าวอื่นเออ แต่ว่าดีมากมานั่งอื่นบางทีก็มาเล่นมันมันก็ก็จะมาจอมมันนั้น เราก็นอนแต่จอมน้อยๆอ่ะ ไอ้ปอได้เล่น ตึงนี้ ตำเปลือปอได้กล้ากล้าเวลามั่งนี่เต็งตำเปลือมั่งอันนี้ มึงแล้วก็ได้โยเวนยามมามึงก่อนเนอะอ่ะ โยเวนยามเหรออ่ะ มึงนะโยก่อนไอ้กูนอนก่อนนะ ไอ้กูนอนก่อนที่ เอาปันนี้ว่า จำเปลือนับหนึ่งถึงสิบก็นับถึงสิบนอนก่อน ก็ได้นั้นเอานับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกูนอนนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวตรมตรมคนตรมคนตรมคน เอาทีนี้ หรือมั่งมึงเอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ กูนอนนะตรมกันกูก็ตรมตรมอ่ะ เอาทีนี้เอาเอาจริงเลยเอาเอาเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เราดักตีก่อนดิอ่ะเราลองกี่อนนะ ไอ้เอิญไม่รู้เดี๋ยวเอ็นเวลาแรงแต่งปักแดงกุมลองอีตาย บอกวันนี้แม่ลอง กูหลังตี ก้าวเต็มแล้วมึงจิบเต็ม ลองเลย เละลองเลย พอลองลองมันได้ปอกเกากุยลองมันก็ไม่ลองใจวะ ตายเลยกู กันวันเล่นกันกล่าวมึงปอกกำตายเลย อืมทีนี้โอ้โอ้จริงเลยโอ้ทีนี้เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาจริงนั้นทีนี้โอ้ไม่ไม่ไม่ลอง ลองกันใต้โอ่งกันนั้น ปันนี้แต่มึงตอบคำตั้ม กูไอ้ได้นะ เดี๋ยวกูไอ้นอนต่อเดียวแต่มึงแต่มึงตายออก แต่ว่าแต่ว่าตายไม่ออกมึงยืนยามต่อเดียว กูอีตั้มมึงว่า เอ่อ ผู้หญิงกับตัวตัดนี่มันต่างกันตึงไหน ผู้หญิงกับตัวตัดเออ คนหญิงมันก้น ตัวตัดมันต้องจะกว่ากว่าปิด เลยร้อย ร้อยนี่ ยอมไหมงอกูยอม ตัวตัดนั้น ก็เจียบก่อนนะแต่ก็เปิด เออ แล้วคนยิงเปิดก่อนเจียบอีไม่มันจะไปไปไปเสียเวลา ออกขนาดตีลับไล่ในปนา แจ้งอากีลูกมาแร่ ตอนนี้ก้าวป่ายาย เดินแตงมาปบแป้นประดอไต แม่หน้าใหญ่เรียกร้องปี ให้มาตีงามตา โอสังเกตดูก็รู้ได้ ว่าเราพบใจรูปหล่อ สังเกตดูก็รู้ได้ว่าเราพบใจที่รูปหล่อ นวลละอออยากนำพา ไปกรุงศรี หยุดพักจองหน้าในทันที เห็นยิ่งมีมานอนกลาง แรงผู้ชาย เห็นอะไรหรือเปล่าปูนแก้ว เห็นครับ รับกันปีนนะเออไม่ตื่นสักคนนึง ทีนี้ทำเพื่อเราเดินป้านฉันอยากได้เขาเป็นผัวอ๋อ แต่ตอนนั้นอยากตั้งไว้แล้ว ว่าอย่าแต่มามั่วกับผู้ชาย พ่อสั่งไว้แล้วอันเลย มึงอย่าไปกัดคอตะ ให้เขาไปตามเรื่องของเขาดิ อย่าจะประพฤกมาได้ มันคงจะไม่มีปัญหาเราปูนแก้ว ไม่มีปัญหาเปลืออันจะตึงกุบตองอ่ะพวกเราได้ตาย ว่าอย่าไปกัดคอนี่ เด็กเวอร์นี่นี่ กลัวอะไรอ่ะปูนแก้วมึงไม่เห็นไหนควิดไหม จอยไม่เห็นไหมที่ว่าไอ้ไรที่ว่าเด็กแต่เด็กว่าไอ้ไรยบยบตกตดตด ยบตกตดตดกูตบปังก็ ไม่รู้ตีว่ากี่ตายโอ่งยังเร็วเรา ไอ้ไรอย่าตกตดตดนั้น เปรต เปรตจริงไอ้เปรตนี่ จะเล่งจะตามเด็กหัวริมได้เลย เราจะตามเด็กในเตี้ยตู้ในเตี้ยเตาเลย ไม่ต้องกลัวนี่หัวนี่ มึงไปเห็นไหมหัวคน คนนี้คบคนนี้ เจ็ดคนนี้ไปได้คนนู้นก็ยัง กลัวไรอ่ะ ไอ้เบ้านี่บางทีเรา ลกควันเลยตุ่มก็ได้ ก้อยควันนะ แต่ก็ขี้ดูเลย หรือว่ามึงควันกันไม่ได้กู ไม่ได้ปล้ำกับเรื่องเย็ดว่านบ่ดิวะ ไม่ได้เปรตกับมึง แต่ตึงนั้นเลยไปกลัวได้หัวนี่เด็กจากไปกัดโคมนี่มันเราหญิงอ่ะมันหญิงตำเว้ย แพ้มตำไปเลย มึงอย่าลืมนะเปียกนะว่าเรื่องนี้มันอย่าเรื่องเล่นๆนะกูบอกเลย นี่มึงอย่าลืมนะวันนี้แต่ว่ากูตองลบไปนี่ ตายเลย ตกบีบคอเลยกูบอกเลย บีบคอกับปลื้อเราตีนยังไม่เล่นนะ กลัวไร เล่นแต่นี่บอกก็ดีบีบคอแล้วมันอีบอกว่ากูจะบีบคอแล้วนะ ก็บอกเออ ไอ้เปรต ไอ้เบลอ แล้วเราเล่นจากก้อนอย่าให้มัน โรเลย อย่าให้มันตันโรว่าล้มตองเลย มึง มึงแล่ยักษ์มันเติบโตหนึ่ง มันเวี้ยงมือตีเดียวเราเล่นตามว่าอะไรกันอย่างเวี้ยงตึง หารู้ไหมกูทำไมเล่ตัวเดียว ไอ้เอ้ยไม่รู้นี่ตาตองนี่ตำเปลือนี่ ตองก๋วยเตงอ่ะ มึงคิดความคิดจันจัน มึงรู้ไหมว่าบาปมันการตำเตงบาปบาปใจโลกกู ใจไรกูจริง มึงนี่ไอ้เปียกเออไอ้ ไอ้ไก่ย่าจังกุม ตามแต่กูใจใจกูเจ็บ ไอ้ ไอ้หญ้าตังกุม ไม่เจ็บ ไอ้บัดจบไม่เจ็บ การด้าม กลเปรตดันอุบัติ เอ้ย แต่ตึงมึงรู้ไหมนี่ว่า กูจะแสดงไงมึงเลย ว่าปว่า เออโลกมันตองต่ำเปลือมันตึงมันตั้ม อีแจงอากีมึงเป็นแจงอากีไอ้มึงเป็น แจงอากีที่ อีแจงอากีข้าคุณพ่อ ทำไมหน้าตาจูบจีดอย่างนี้ปากขาวเลยนะ หมดแรงค่ะ ทำไมอ่ะหมดแรงทำไมอ่ะ ยัดมากอ่ะ เปรต อุบัติตันตีปอยปอยรุงนี่เดียว นกกันนี่ ทำไมถึงหน้าตาจูบจีดปากเก่าตองค่ะกูบอกแล้วว่าไปเมืองมนุษย์อย่าจะไปมั่วกับใครโอ้ยไอ้โอ้ยไอ้โอ้ยไอ้โอ้ยเฮ้ย อ่ะ จ้าแดงเปรตได้แกไป ก้นมือกูเราอะ เบลอตั้งใจ มึงไปโดนอีตาไหนที่ต้องกลับมา ฮะ อีลูกอ่ะ อันอยากด่าลูกอัน โอ้มาเนี่ยมันไปลูกกูด่าที่รถว่ากวันนะ อีเปรต ไปโอ้โรไปโอ้โรไปโอ้โร ไปโอ้โรไปโอ้โรไปโอ้โร ต่ำหน้าความใจได้กู ตบกู เปรต ว่าใจแดงนี่ ก็ใจแดง ใจแดงเออ ใจแดงเลยกันนั้น ทำไม เลยตาเรื่องนะเลยตาเรื่องนะเลยตาเรื่องนะ เลยตาเรื่องนะ ไม่ได้ จอก โมจริงเลวนูกันเลว มันมันนี่นายเป็ดนี่เดียว นี่แต่ว่า ร่างก็ ไหวกั้งคนเล่นเล่นคุยข้าวเลยนี่ ร่างมาเจ็ดต้นจะนุก มันคงไม่มีปัญหาเราปูนแก้ว แต่ตรีตามปลื้อที่ตรีป้าไปปลื้อ เราก็พาไปเพราะรักที่ในถ้ำที่เรานอนเมื่อคืนนี้ แต่ตึงตรีตามปลื้อ ฉันจะสะกดไอ้พวกมันหลับ กระตันจะกดตะกันนั้น เรียบร้อย วีมือตรองตีเรียบร้อย โบกูเนี่ยเรียบร้อยที มึงไปป้ามาตะได้ เห็นไหมปูนแก้วจาดอามเอ้ยลูกก็ ไปปูนแก้วป่าไปเพราะรักที่ในถ้ำ รอนี้เดี๋ยวกูทุบยาเม็ดขีดไว้เม็ดไปหลักโกโมนี่เดียว สุดยอด หลักมาแล้ว ไอ้บ้าวันเด็กใจนอนอยู่จิบไม่รู้ แปลกแต่ว่า จอย ไม่รู้ มันใกล้น้ำตีหรือ จอยเอ็นกูดเปล่ากากเปล่าติดใกล้เลยเหยียดแหม่กี่เปียกแม่เปรตอย่างงูบาป เมื่อได้เบาเจ้ามนุษย์ชุดดีนัก รีบแบกแพ็ก แต่ตรงหรือมาดงนะ หันมาบอกผุนเปียกหรือมาเรียกโยตาแล้วจะกังแค่ ตีได้มัน หลังจากที่ บุษบาและเจ้าชายเทพกรได้พักผ่อนไปนั้น รุ่งอรุณของอีกวัน บุษบาได้พลิกฟื้นลืมตาจากการนอนหลับ เหลียวซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นเจ้าชายเทพกรแล้ว เธอก็ได้ส่งเสียงร้องเรียกมาในขณะนี้ ขวาชายไปคะ ขวาชาย เอ๊ะ ขวาชายหายไปไหน พี่หนุ่ยพี่แท่งตื่นเร็วๆพี่แท่ง พี่แท่งครับ เกิดเรื่องไรไม่ทราบครับ ฟ้าชายหายไปไหนไม่รู้อ่า อ่ะ ได้เรื่องแล้วทีนี้ ไอ้หนูน้อยได้ยกขึ้นได้กว่าใจสู้แล้วได้ โอ้น้องปิกปืนตื่นมา น้องไม่เห็นหน้าคนแรก พลิกปืนตื่นมาไม่เห็นหน้าคนแรก ไม่รู้ว่าพี่แบกแปกตอนนี้ไปควายไหน หันมาเรียกโยตาหรือกาไต เพราะหน้าใหญ่ตื่นมา ไม่เห็นหน้ากว่าใจ เป็นเรื่องแล้วทีนี้กว่าใจกระจุน จัดไอ้หนูนุ้ยก็ไม่ยกขึ้นไอ้หนูนุ้ย ยกขึ้นแต่เด้ กว่าใจจุนแล้วเด้ไอ้เปรตนี่ เออ จอยก่อน โอ้บาดใจเปรตนี่ จอย กี่ควายกูอยู่ไหน เอารับมา ไม่กูมันจะมั่วที่ เดี๋ยวใกล้กูเคยเจ๊งไว้ จัดอุบัติมันเกิดแก้โปรแก้เดี๋ยวเปรต อ่ะไม่กูอย่ามั่ว อะไรครับพี่หนูน้อยกี่ควายป้อมจุนครับ เดี๋ยวน้องจัดการให้ค่ะ นวลน้องบุตรบารับผิดชอบอยู่ เดี๋ยวใกล้กู ได้เป็นเรื่องมึงกับกูจัดอุบัติตำไรกูมั่งเรียมึงได้คืนผมจะได้เปรตกับมึง จัดเปรตอยู่แจ้งใกล้ไว้ไม่พออุบหลกแจ้งกันไว้แล้ว จัดเปรต แกไม่จมแกเต้าเดี๋ยวไม่รู้จักวันไม่รู้เรื่องจักวันหรือไม่รู้ไรนี่อะไรนะครับพี่แท่ง พี่หนูนุ้ยขี้ควายเลยครับ เดี๋ยวน้องจัดการให้ถึงเมืองแล้วซื้อใหม่ให้ เดี๋ยวใกล้กู อ่ะ มึงอย่าแต่จำนวนดีกว่าใจทุ่นอยู่ในแล้วนี่ จัดกว่าใจก็มารู้ไปน้อยไหม มีไปหลังหน้าก็ ไม่ใจ รองร้อยก็ไม่มี เรื่องว่ากว่าใจเจอก็ไปแล้วจริง กว่าใจเจอครบเลยเออ อ่ะ แล้วนี่ตรบทว่าเราก็ตึงก็ไปกราบทูลเราอีโตแบบเรือ ก็บอกว่าใจเจอครบเลย แล้วมันตกปราณมาเราแล้วปราณเรือ รอย แต่นี่เราเดินอยู่ในป่านี่ป่าของใครนี่ ป่าอุทยานก้องเคยอุทยานนี้ก้องเคย ก้องล่วง เชื่อเชื่อที่กบควายใจอ่ะ จัดเลยจัดรางวัล จัดรางวัลนี่ไอ้โบรางวัลนี่ก้องเคยก้องล่วงเออ ควายใจลูกเคยลูกเจ้าเมือง กาหัวก็หัวคนใน ราชสำนักคนล่วง ทีนี้เนี่ยบุกเขาวันเล็กกากันเองเปรตเปล่าๆเวียงงูไปปนโคไอ้เปรต ติดตามหาคว้าแชร์กันดีกว่าพี่เต้งครับเสียเวลาไม่ได้ ต่อเดี๋ยวเกิดปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องอื่นข้ามาตั้งนี้ ไปหน่อยไปเดี๋ยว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  ช่วยก่อน เคยก่อนอ่ะ เดี๋ยวมันปรำจริงกับเรื่องนั้น ไปตึงกูตูนต่อองค์พระราชา ไม่ตูนว่าพระเจ้าบอกว่ากูเป็นเจ้าเมือง ไปตึงกูกราบตึงกูกราบ เออกราบแล้วบังคมไม่ยังกมอมพอที่ก็รับ ว่ายังไงนายหนูนุ้ย คือในขณะที่ว่ากากระหม่อมก้าวเวรยามนอนเพื่อจะก้าวเวรยามกาต่อไป แล้วเป็นยังไง ก้นลักกระบุย มึงห้ามตอบว่าลักเจียงไข่นะ แต่ว่ามึงตอบว่าลักเจียงไข่กูจะเอาจะตีนมาเลื่อยคอมึง กูจะกล้า ก้นกระบุยห้ามตอบว่าลักเจียงไข่นะ ไม่นั้นกูจะ ยิงให้ตายเลยไอ้เปรตนี้ พูดจาไม่ถูกภาพนะพระที่นั่ง คือก้น กระบุย กระบุยเกลือนนั่งองค์อาจารย์ลบลังกับแหมหยัดพรำจนได้ปลิ้นเลยเปรตเด้อ สะกดรอยตามนี้ใจคนแรก ไม่รู้ว่าปีแบกแบก ตอนนี้ไปควายไหน หันมาเรียกโยตาหรือกาไตตั้งหน้าใหญ่มาตามใจ จะตั้งไว้ใจปะนั้น ก็จะตั้งหน้าใหญ่มาตามใจ ฮ่าเออไว้ใจปะนั้น